โอละนอ นมเบยนมนมทนวยบักนาวลมดำมีตอก นมทนวยบักกอกลมดำมีโต นมทอสองกับปั้นโยลมหัวแมวพง เว้าตรงตรงทองเจริญเกินนอนซ่อนหมู่เจ้าหลายเสียดายอายมันแก่จุนค้าง เยิน โอ้ยละนอ ลาเอิญ สวยแล้ว ละแม่นว่าเด้อนางขันมาเขียนหน้านี่จ้าจ่อยเมาอ้อยมาเขียนหน้าจากจ้าจ่อยเมาอ้อยดอกเด้อนางเอ้ยมาเห็นสาวซ้ำน้อยตัวข่อยพันแหงวางดูรูปร่างออกกำลังเหมาะดูรูปร่างออกกำลังเหมาะกำลังพร้อมซ้อนเสาะศอกใสไทยเล่นหัวใจบักเลินเต้นมาเขียนหญ้าอ่อนข่าวพรพรมาโพดเทละเจ้ามาโพดเทละเจ้าห้วยเถ่าจากแลมตำ มีกรรมแล้วนะคุณพ่อมีกรรมแล้วนะคุณพ่อชอบรักสาวอ้ออ้อขบพอพอดี รักพี่มันช่างแสนประหลาดรักพี่มันช่างแสนประหลาดหัวใจแคบจักขาดพิศวาสดวงแดงรักคนแก่ข้าวแม่ข้าวพ่อรักคนแก่ข้าวแม่ข้าวพ่อต้องพะเนาพะนอ ยามนอน รักคนแก่ไม่มีแง่มีงอน รักคนแก่ไม่มีแง่มีงอนไม่มีหลอกมีหลอนปีนป่อนนะเธอซอกกระเสือบ่มีเสือบ่ย่อมเพอทางลุมเลยจุ่มสีทุ่มตีหากะบ่ลงฝ่าลั่นปงลงพากะบ้านหัวฝ่าลั่นปงลงพากะบ้านหัวบุญสวงเอ้ยขันบักทองเจริญตัวไข่หากินมันซ้ำให้ผีตับผีย่ำย่ำกินปันบักฮุงให้ไตหาให้ไตหุงขันมันตัวหลอกล่อพ่อให้ลมคุ้มสาธุเด้อขันมันบ่งมคืนหนึ่งสิบที่ผีในดงขีลีมาขาบคอมันซ้ำให้ลงดับแดงพร้อมตัวเป็นให้เว้นจองไปขี่เหือน้ำของก็ให้เหือไอลมจมปิ่งนิ่งกระแส รักแท้ยอมเสียสละ รักแท้ยอมเสียสละแต่ต้องมีมานะขันติอดทน คบคนก็ต้องให้ดูหน้าซื้อผ้าก็ต้องให้ดูเนื้อถ้าเข้าป่าระวังเสือเดี๋ยวอันตราย รักคนแก่ไม่มีวันเสื่อมคลาย รักคนแก่ไม่มีวันเสื่อมคลายรักอ้อๆจนตายนี่แม่คลายสัมพันธ์รักอ้อๆจนตายนี่แม่คลายสัมพันธ์วันกับมือคือกันกับสาวเบาวันกับมือคือกันกับสาวเบาแต่เขาเหนียวเขาเจ้าก็เป็นเขาดังกันคนแก่นั่นอย่าดูถูกเด้อหนูแกเป็นผู้นั่นแกเป็นนายแกหลายความรู้ ความรู้แกทั้งดูทั้งขันทั้งดันปันแหงเก่งแกทั้งเมบแกทั้งเต่งทนปันมวยฟิตซ้อมทอมไว้สีปีรักรักนี่ละเอียดอ่อนหอมหวานรักรักนี่ละเอียดอ่อนหอมหวานนั่นไปมีขมจืดจากน้ำหอมสุดถนอมคนเฒ่าหิมาเอาคนแก่จะแปรเลยนุ่มเนาคนเฒ่าบ่อนี้เอาพื้นปีขึ้น10 ผลทนปัดไม่ไทยสันต่อยมวยเขานั่นมันปั่นกับหัวแหวแอวไว้พอปั่นไก่ขั้นมูเจ้านั่นได้คนเฒ่าว่าบุญ แม่คุณทุนหัวคนแก่แม่คุณทุนหัวคนแก่โลกนี้มันไม่แน่และก็ไม่จีรังหาความสุขเมื่อชีวิตยังหาความสุขเมื่อชีวิตยังตายแล้วเอาไปฝังนี่ไม่มีอะไร หัวใจของพี่ยังไม่แก่หัวใจของพี่ยังไม่แก่ยังสดชื่นดวงแดนี่ทุกวี่ทุกวันเตะปี๊บขึ้นละ10ก็ยังดังเตะปี๊บขึ้นละ10ก็ยังดังต่อให้ผมเตะถังก็ยังไม่กลัวเลยเคยมาแล้วแนวงัวเคยแก่เคยมาแล้วแนวงัวเคยแก่สั่งเคยแห่บ่ตื่นเต้นมวยซ้อมบ่กลัวแกเข่าขัวใส่ลาบงัวบาแกเข่าขัวใส่ลาบงัวบาแกตำลานั่นแม่นเลี้ยนเห็นแกเอ็นทางไต ทางไตแกปลาไหลหัวสุ่มเบิดสุ่มเบิบดังแห้งกว่าเสือกว่าสั่งบักสารเถ่าแข่งาแกเข่ากาหน้าลมเขียวดีแกดีกีนั่นแม่นสุราลองคอพ่อห้องแกสมองความหลู่คุณหนูหูไปแกอาเซียนั่นแม่นพุ่งใหญ่เงินนั่นเป็นฟอนฟอนนอนเดาแต่มีแกทั้งตีมวยแกเวทีแกคำขี้นั่นแม่นปีดกยกมาเป็นตู่แกมาหาความรู้ปอเลียน7ปอเลียน8แกทั้งฝนแกทั้งแดดแกไพ่สารสั่งเถ่างาเจ้าแผ่นแหกเงาแกเป็นเท้าแกเป็นเท้าปกครองราชแทนเมืองแกผาเหลืองย่าคู่อายุหลายหัวหลานแกเป็นจันคู่เถ่าเอาสาวขึ้นใหม่ลืมหอดนุ่มสดใสขั้นบักเถ่าได้ไงลงห้องจองฟ้า กันดามารักคนแก่กันดามารักคนแก่รักไม่เปลี่ยนพันแปรชั่วฟ้ามาลายไม่คลายรักแล้วท่านน้องไม่คลายรักแล้วท่านน้อมจะจูบชมดอมดอมหอมแกไม่สิ้นใจจูบชมดอมดอมหอมแกไม่สิ้นใจ เห็นไหมนางอมิตตาเห็นไหมนางอมิตตาได้ผัวพามมันนาชั่วชายังดีได้ผัวพามมันนาชั่วชาก็ยังดีมีมาแล้วในนิทานเพื่อนเรามีมาแล้วในนิทานเพื่อนเราภัยได้ผัวผู้เฒ่าปันได้แก้วนางเฮือนทุกยักเงื่อนมักเฒ่าคอยอดสามีขันตีแม่นมานะภาเพี้ยนเมียหน่อยเป็นท่าสาขาคอยพามนากะบว่าใส่บีบแข้งใส่บีบขาใส่ไปซักผ้าสินเปื้อเปิ้นบ่ว่ายังพามนาแต่ครั้งได้เมียหนุ่มยังสาวมิตรตาแวววาวลูบสวงปันแต้มแถมยังใจดีซ้ำคำจะเว้ามวนอยู่หนละกระตุกหน่อยครับเท่ากันออกเนินเลื่อนมือนี้ก็คือดังเดียวกันเลื่อนมือนี้ก็คือดังเดียวกันสวรรค์ปัดลงมาได้เมียยังน้อยอดมาเอากับข่อยท้องเจริญขืนเก่งไผเสียงไฟเราเอาแม่บ่อนี้บ่อนี้เสียวแม่บ่อนี้สีหน้านวลคนด้วนขาใหญ่แต่คิมน้อย